สวัสดีครับผมวันนี้มาทำอะไรนะฮะ ก็วันนี้เราจะมาคุยเรื่อง ถ่านชาร์จที่ใช้แข่งนะครับ ถ่านชาร์จที่ใช้แข่งก็จะไม่เกิน หนึ่งพัน มิลลิแอมป์นะฮะ อันนี้ก็จะมีนี่นะฮะ แอมดูตรงนี้นะ เนี่ย อันนี้ เก้าร้อยห้าสิบ นะฮะ ส่วนอันนี้ก็ เป็น หนึ่งพัน นะครับ นี่นะฮะ ก็หมายความว่าไง หมายความว่านั่นแหละ ห้ามเกิน หนึ่งพัน ใช้ได้ มีถ่านอะไรใช้ได้มั่ง ใช้ได้หมดเลย แต่ว่าขอให้ดูตัวแอมว่าอย่าให้ต่ำกว่า หนึ่งพัน นะฮะ รุ่นนิยมก็จะมีถ่าน จี พี นะฮะ จี พี ราคาถูกหน่อย ส่วนราคาแพงหน่อยก็จะเป็น fujitsu นะฮะ แต่ถ้าแพงสุดก็ neo champ tamiya นะฮะ สองแพ็ค ก็แพ็ค มีแค่สองก้อนนะ ต่อแพ็คก็แพงอยู่ อันนี้ อันนี้แพ็คหนึ่งจะมีสี่ก้อน รูปทรงจะประมาณนี้นะ lightweight นะฮะ ก็ตามนี้ รุ่นนิยม ลา อ่ะ มีถ่านชาร์จแล้วก็ต้องมี มีปลอกถ่านนะ ทำไมถึงต้องใช้ปลอกถ่าน ปลอกถ่านใช้ก็เพื่อไม่ให้เวลาเราแกะเข้าแกะออกถ่านบ่อยๆเนี่ย แล้วตัวฟิล์มมันจะลอก พอมันลอกปุ๊บก็ทีนี้มันจะมองยากนะฮะว่าถ่านอันไหนกี่แอมป์กี่แอมป์นะ แต่ส่วนใหญ่ส่วนใหญ่ พวกกรรมการเขาจะมีประสบการณ์แล้วแหละ เขาจะมองออกนะ แต่ถ้าหลุดออกหมดเลยเขาก็ไม่รู้นะว่าเป็นถ่านอะไรนะฮะ ก็ป้องกันการลอกนะ ถึงต้องใช้ปลอกถ่าน ปลอกถ่านไม่ได้มีแค่แบบใสนะฮะ ปลอกถ่านก็มี แบบทั่วไปด้วยนะฮะ ลวดลายต่างๆเยอะแยะเลย แค่พิมพ์ว่าปลอกใส่ถ่านนะ มีขายเยอะแยะนะ ราคาไม่แพง ปลอกถ่านดียังไง ปลอกถ่านดีตรงที่ว่านอกจากจะช่วยกันไม่ให้ตัว ฉลากมันหลุดเนี่ย ก็จะช่วยทำให้เราจำได้ว่าอันเนี้ยคือถ่านของเรา อันนี้คือถ่านของใครนะฮะ ก็ว่ากันไป โอเค วันนี้เรามีสองหัวข้อ เราอธิบายเรื่องปลอกถ่านและต่อมาเราจะ เอ้ย เราอธิบายเรื่องถ่านกับปลอกถ่านแล้วนะฮะ ถ่านไม่จำเป็นจะต้องเอา ซื้อตามตัวอย่างที่ผมมีก็ได้นะ ใครมียี่ห้อไหนสะดวกยี่ห้อไหนก็ใช้ได้หมดเลย แต่ขออย่าให้เกิน หนึ่งพัน มิลลิแอมป์นะฮะ ไม่งั้นจะผิดกฎเอาไปแข่งไม่ได้นะ อันนี้คือใช้สำหรับงานแข่งทั่วไปตามร้านต่างๆ แต่ถ้าเป็นงานที่จัดโดยสยามทามิย่าเขาจะให้ใช้ถ่าน อังคาลายนะฮะ ซึ่งมันก็มีขายในงาน นั่นหมายความว่าผมก็ไม่มีตัวอย่างให้ดูนะ โอเค ก็เดี๋ยวเริ่มปอกถ่านนะครับ สิ่งที่ต้องเตรียมนะฮะสำหรับปลอกใส่ถ่านก็จะมีไฟแช็กนะ หรือว่าไดร์เป่าผมก็ได้ที่มีไอความร้อนน่ะ แล้วก็ปลอกถ่าน วิธีใส่ก็ไม่มีอะไรมาก ดึงออกมา ประมาณนี้ แล้วเอาถ่านใส่เข้าไปให้พอดีนะฮะ พอดีจุดกลางมันจะอยู่ตำแหน่งประมาณนี้นะฮะ ประมาณนี้เนาะ แล้วก็เอาไฟลน เดี๋ยวผมขอเคลียร์พื้นที่ก่อนนะ แล้วเดี๋ยวจะทำให้ดูชิ้นหนึ่งนะฮะก็หลังจากเราใส่ปลอกนะฮะ ก็ทำการปรับให้มันพอดีนะครับ แล้วก็ใช้ไฟลนนะฮะ ตัวพลาสติกนี้ไม่มีปัญหานะ พอโดนความร้อนมันก็จะยุบลงไปดูนะฮะ ก็ประมาณนี้นะ แล้วตัวพลาสติกมันก็จะยุบไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะฮะ เราก็ค่อยๆใช้ความร้อนลนไปเรื่อยๆนะฮะ ทำไปเรื่อยๆค่อยๆทำไปนะครับ เนี่ยเจอความร้อนมันก็จะยุบตัวประมาณนี้นะ แล้วก็ดัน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 ไปเรื่อยๆนะ ประมาณนี้นะฮะ แต่อย่าไปจ่อมากนะ แต่อย่าไปจ่อเกินไประวังไหม้นะฮะ อันนี้ข้อควรระวังนะฮะ เราก็ลนไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะฮะ พอเราลนไปเสร็จปุ๊บ มันจะ อันนี้ผมยังเก็บรายละเอียดไม่เนียนนะ มันจะคุมถ่านพอดีเป๊ะเลยประมาณนี้นะฮะ ประมาณนี้เลย โอเค ที่เหลือไปเก็บรายละเอียดเอา เดี๋ยวผมก็ไปนั่งทำของผมต่อแล้วสำหรับคลิปนี้จบเพียงเท่านี้นะฮะ ชอบถูกใจกดติดตามนะฮะ สนับสนุนค่าไหลก็ดูโฆษณาท้ายคลิปต้นคลิปหรือว่าสมัครสมาชิกก็ได้นะฮะ แล้วก็ขอบคุณสปอนเซอร์ใจดีอย่างไวรัส mini โฟร์ wheel นะครับ มีลิงก์ใต้ล่างนะฮะ ก็สามารถเข้าไปเลือกช็อปได้เลยนะฮะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ